ผมก็ ไม่ค่อยสบายหลายวันแล้วพี่ น้องหลงต้องนั่งสมาธิ ท่านฤาษีนะ กลัวเป็นอันตรายนะ ช่วงนี้ น้องหลงดวงไม่ดีนะดวงตกนะพี่
ก็ครับสวัสดี พี พี เอ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็พี่ๆนะวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปไหนนะครับผมเนี่ยเมื่อคืนผมได้ฝันเห็นว่าท่านฤาษีเนี่ย เดินทางมาบอกอะไรบางอย่างนะพี่ๆนะก็คือท่านมาบอกผมว่าให้ผมเนี่ยเดินทางมาหาท่านหน่อยนะพี่ๆ ท่านเนี่ยมี อะไรบางอย่างที่จะให้ท่านนะพี่ๆนะ เอ้ยมีอะไรบางอย่างที่จะให้ผมแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะพี่ๆผมก็เลยเดินทางมาไว้ก่อนนะผมก็เลยเห็นว่าพี่ผมเนี่ยว่างนะผมผมก็เลยชวนพี่พรหมเนี่ยมากับผมเลยนะมาครับพี่พรหม เดี๋ยวรอพี่พรหมสักครู่นะพี่ๆตอนนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่า จะเจอไหมนะครับแต่ผมเนี่ยฝันว่าท่านฤาษีจะมาหาผมนะครับ
สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้ผมก็มากับน้องหลงนะ
ครับผม
น้องหลงพาผมมานะ
ก็ไม่ใช่ครับเมื่อคืนเนี่ยผมฝันว่าท่านเนี่ยมาหาผมครับแล้วท่านเนี่ยให้ผมเนี่ยเดินทางมาหาท่าน
ก็มาหาท่านฤาษีด้วย
เพราะว่าท่านเนี่ยมีอะไรจะให้ผมบางอย่าง
อืม
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับผมก็เลยชวนพี่ผมมาเนี่ยครับเอางี้พี่พี่
แล้ว น้องหลงคลิปก่อนพี่น้องหลง ถ่ายข้า ขอบใจนะที่ข้าไม่อยู่ข้ากลับบ้าน
อ๋อไม่ไม่
ข้าเห็นคอมเมนต์ด่าข้ามากเลยนะว่าเป็นเสียงข้าจริงๆแล้วข้า
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ผมนะพี่ทุกคน
อ๋อตอนนั้นเนี่ยพี่ผมเนี่ยเดินทางกลับบ้านเมืองเขานะ
ใช่
แล้วก็ผมผมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะผมเนี่ยไปชายแดนนะครับผม
ข้ากลับ ใช่ ข้ากลับมาข้าเห็นคอมเมนต์แบบโหด่าข้าเยอะมากนะน้องพิมพ์บอก ผมก็เสียใจนะที่พี่พี่ซีด่าผมนะคือว่าเขาเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเป็นเหมือนผมนะในคอมเมนต์นะ มีเสียงเหมือนผมนะ
อ๋อ อ๋อเสียงเหมือนพี่ผม
ใช่จริงๆผมไม่ใช่นะ
คือเขาเป็นคนอีสานนะครับเป็นเขาเขา มาอยู่อาศัยที่หมู่บ้านแถวๆนาอยู่ครับ คือเอางี้พี่ๆถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่านฤาษีกันเลยนะไปครับ ครับ
มันหลงกล้องภาพก็เป็นอะไรเกินนะพี่
อ่ามัน
มืดนะขาว
อันนั้น
ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ ตอนนี้ผมก็เดินทางมากับน้องหลงนะน้องพิมก็อยู่บ้านไม่ดูน้องกบน้องกบช่วงนี้ก็ดื้อมาก
ใช่ครับ ผมเห็นว่าพี่ผมเนี่ยว่างนะก็เลย
แล้วเราต้อง แล้วก็อย่า
ชวนเดินทาง
แล้วให้พี่พี่ เอฟ ซี ไปอุดหนุนน้ำพริกของน้องพิมนะ ก็อร่อยมากๆเลยทุกคนใครที่ได้รับแล้วก็
ใช่
ใครที่ซื้อของน้องพิมผมก็ขอบใจขอบคุณนะพี่พี่พี่
คือพี่พี่พิมพ์
เอฟ ซี ทุกคนนะ
แล้วตอนนี้พี่พิมพ์สั่งทำใหม่แล้วคือรสชาติเนี่ยมันเข้มกว่าเดิมอะ
ใช่
แต่มันก็ไม่เผ็ดนะพี่ๆนะ
ใช่ใช่อันนี้น้องพิมก็
คือแค่มันรสชาติมันเข้มขึ้นนะครับ
จะสั่งทำใหม่นะใครชอบก็ใครชอบ
ใครชอบก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่พิมพ์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องกบด้วยนะครับ
ก็ น้องพิมให้เยอะๆนะทุกคน ตัง ตังที่ที่พี่พี่ เอฟ ซี เอามา แบบรับซื้อของ น้ำพริกของน้องพิมก็ต้องไปซื้อนมให้น้องกบนะ น้องกบเดือนหนึ่งกินนมเยอะมากนะพี่ทุกคน มันกินนมแบบกล้องแบบนมวัวแดงอะไรเนี่ยนะพี่ทุกคน
อ๋อ
นมจืดนะน้องพิม น้องกบก็ชอบกินตอนนี้น้องกบก็เริ่มโตมากแล้วนะ
อ๋อพี่ผม แล้วผมได้ข่าวว่าพี่แฟงเนี่ยบอกผมว่าอีกไม่นานเนี่ยน้องทาซานจะไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไว้เราว่างๆเนี่ยเราไปเที่ยวหาน้องกันไหม
เขาจะไปไหนอ่ะ
คือพ่อเขาเนี่ยจะเรียกกลับไปที่ฝั่งพม่า
อ๋อ
น้องอาจจะไม่มีทางกลับมาอีกเลยครับผมได้ยิน
ได้ ได้เลย
พี่แฟงบอกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวถ้าเราเราว่างเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปหาน้องก่อนที่เราจะไม่ได้เจอน้องอีกเลยนะครับ
ได้ได้ ใช่ ข้าก็อยากไปเจอ พี่ยมด้วยนะอีกครั้งหนึ่ง อืม ข้าเห็นพี่ เอฟ ซี ด่าผมด่าข้าในคอมเมนต์เยอะมากข้าก็ตกใจมากนะ ที่
คือพี่ผมเนี่ยไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
ใช่
คือพี่ผมก็กลับไปดูแลบ้านเมืองของท่าน
ผมก็กลับมาดึกเกือบเช้าแล้วนะกลับมาถึงนี่ก็เกือบเช้าแล้วก็น้องพิมบอกว่ามันมีพี่พี่ เอฟ ซี ด่าพี่พรมเยอะมากนะผมก็ตกใจ พี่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 ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรทุกคนผมก็ ความผมผมเชื่อนะผม ไม่ได้โกหกพี่พี่ทุกคนนะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่ผม
ผมก็
ไม่
มีเสียใจเล็กๆน้อยๆนะผมก็ตั้งใจถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆจะดูไม่ดูไม่ดูพี่ๆก็เลื่อนผ่านได้
พี่ผมก็ พี่ผมก็คิดว่าที่เขาคอมเมนต์ด่าเนี่ยก็คิดว่าถ้า พี่ผมก็คิดไปว่าเขาให้กำลังใจแล้วกันอย่างนี้
ได้ได้ได้
มันจะดูโอเคกว่าครับ
ก็
นะ
เมื่อกี้กล้องผมเป็นไรไม่รู้ทุกคนผมก็ต้องเช็คกล้องก่อน เหมือนอะไรแบบ เข้าบ้างนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ เสียใจเหมือนกันที่ ที่ที่เขา คอมเมนต์ด่านะ
ไปครับพี่พี่เดี๋ยวระหว่าง ทางที่เราขึ้นไปนะครับผม
แบบ
ก็ล่องน้ำเนี่ยคือน้ำมันออกขุ่นๆนะพี่พี่ดู
โห น้องหลงน้ำแห้งมากเลย น้ำสกปรกมากเลยนะ
มันเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือเรามาปกติทุกครั้งเนี่ยน้ำมันจะใสกว่านี้นะพี่พี่นะคือตอนนี้เนี่ยน้ำมันขุ่น
ใช่ ผมก็ ยังมีโอกาสไปถ่ายที่บ้านผมผมเอา วันนั้นผมเอาโทรศัพท์ กลับไปไม่ได้แล้วพี่
คือเลยผมเนี่ยเลยต้องไปถ่ายคลิปให้พี่ผมนะ
ใช่
คือตอนที่พี่ผมจะกลับบ้านเมือง
ที่บ้านผมสัญญาณช่วงนี้มันไม่มีเลยนะพี่ทุกคน ผม ผมมีผมมีโอกาสจะเอาโทรศัพท์เอาไปถ่ายที่บ้านผมไม่ได้นะพี่ทุกคน พี่พี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง
บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาเริ่มใกล้จะถึงที่ท่าฤาษี
โอ้ ไม่รู้ว่าท่านขี่ใครจะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ ก็เมื่อคืนเนี้ย ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม
ข้าก็
วันนี้
กลับบ้านไปข้าก็ไม่ค่อยสบายนะพี่
มาเนี่ยไป
อากาศเย็นมากๆนะ ที่นี่มันเริ่มหายเย็นแล้วนั่นน้องหลง แต่ว่าที่บ้านผมเย็นมาก
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ไหม
ข้าก็ไม่รู้สิน้องหลง
เพราะเพราะว่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะขอไปก็
ข้าก็ต้องตัดข้ากันนะน้องหลง ตอนนี้ที่ทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องกัน
ตั้งกล้องกันก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะถาม ท่านนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยว่า ท่านเนี่ยได้ไปเข้าฝันผมไหมนะ ไปงั้นเราไปกลับท่านกันเถอะ
ไปสิ
เออพี่แฟน นี่เรามือนั้นหมอยังมีหมอเลยเออนั่นนี่แค่เดียมั้งแค่ขึ้นนะพ่อนี่ก็ เออนี่ก็
มีของป่าไปแล้ว เงียบมากเลย เนี่ย เงียบสุดเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะขอรอท่าน
ได้สิ มันเสียง เป็นใช่ไหม
เออได้เวลา
ไม่เป็นไร เฮ้ย เสียงนกร้องเฉยเลยน้อง เมื่อกี้เงียบมากนะ
เออ
สุสิเฮลินโห
นี่
ลูกเล่นมือเลย
เขาบอกว่า มาแล้วใช่ไหมครับ เห็น เอออาลูอุอมละเล่นนะเอมีเรียมีหมอน
มีหมดเลยยาอู
นี่นะโคเยมั้งเรื่องนั้นที่ตามี
แล้วมันนายจะปพื้นนะ ทุกวันนะกูเกลียดคือเปิดป่า เฮ็ดเลยอีแกลูบัดลามีลอฮ่าฮ่า
พี่ฟอง
ใช่
พี่ฟองครับที่ท่านฤาษีทักผมว่า ช่วงนี้เนี่ยดวงผมไม่ดีครับ
ใช่
อาจจะถึงชีวิตครับ
แล้วเราแล้ว
ท่านฤาษีก็ได้ไปเตือนผมครับ
แล้วเราต้องทำยังไง
ตุเลเด
อืม
เช่น
เดตลาอูเฮลบี
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมที่ผมรออยู่นี่ก่อนก็ได้
เขาว่าไงเหรอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเด็ดใบไม้ให้ ท่านฤาษีกันนะครับ ฟังดู
เขาว่าไง
ลอที่นี้
เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่ผมหาผมหาบ้าง
ได้ได้
คือ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราจะขอเราทำสักครู่นะครับ เหมือนว่าท่านเนี่ยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดวงผมไม่ดีนะอาจจะถึงชีวิตเลยก็ได้นะ
อืม อ่านไปถึงชีวิตใช่ไหมลูก
ใช่ครับผมผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรผิด ท่านผมท่านก็ได้ไปเตือนผมเมื่อคืน
อืม ท่านเขาว่าไง
โทษ
ข้าวดีกว่า
กิน
โทษ
ดีพี่ดี
มุเดติละอูผาลุ
น้องลงเข้าทางดิ
มีดบีผา
อันนี้
เขาดวงไม่ดีนะพี่ว่าช่วงนี้
จะกระโดด เดี๋ยวสักครู่นะพี่ผมครับ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่ๆรอก่อนนะครับผม ผมจะขออนุญาตไปหาเด็ดใบไม้
ที่นี่มัน เงียบมากนะ ไม่มีเสียงนกมีอะไรนะไม่มีลมพัดเลยพี่ทุกคน แปลกมากๆ
ตอนนี้ผมก็ได้เจอใบไม้ใบใหญ่ๆแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ
คือผมว่า
tôi
ไม่ ค่อยสบายหลายวันแล้วพี่
là ba chữ
ไง น้องหลงต้องนั่งสมาธิท่านฤาษีนะ กลัวเป็นอันตรายนะ ช่วงนี้ น้องหลงดวงไม่ดีนะดวงตกนะพี่
Bò bò yang u li
เฮ้ยมาไปที
มีเสียงอะไรไม่รู้แปลกมากเลยพี่ทุกคน
ไม่ดี เดี๋ยวบอก
ท่านฤาษีเขาให้อะไรก็ไม่รู้นะพี่
คือตาเกลอุลบา ปาลู
คืออะไร
เดี๋ยวผมค่อยบอก
ได้สิ
ลี นี่
คืออะไรน้องหลง
Oke, kita tahu ni, tak pa hi. Cuma tak boleh tak tabu. Lep ni lep ni. Kita lagi nak up lu ba penuh mati nak ah. Penuh kuat lagi ba ah. Dia nak pai tak lagi pa bo nak nak kaca. Lagi dia nak tu eh. Oi.
เดี๋ยวสักครู่นะครับ คือพี่ๆนะผม มีอะไรบางอย่างที่จะบอกพี่ๆทุกคนนะครับ คือท่านฤาษีผมเนี่ย ท่านฤาษีได้ทักผมว่า ผมเนี่ยมีอันเป็นไปถึงถึงแก่ชีวิตนะครับพี่ผม คือระหว่างทางที่ผม